สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่คลิปนี้ขอนำเสนอรถเหล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมฟาดปากกับคริสซอชาวสกอตไบโอโมแมนสกอตแลนด์เพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฟอยไปจมไปแบบภาษาอีสานเซินสลาลา อันนี้ก็ศึกวันแชมเปี้ยนชิพเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กติกามวยไทยสามยกยกละสามนาทีพักหนึ่งสตวคะแนนยกละสิบแต้มถ้ายกเดียวถูกนับถึงสามครั้งก็จับแพ้ที่ เค โอ ในพิกัดแบนตัมเวท หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัม เอามาสอดรู้สอดเห็นประวัตินักมวยจังหน่อยคริสซอชาวสกอตแลนด์อายุ ยี่สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรชนะมา สามเก้า แพ้ แปด เป็นแชมป์โลกมวยไทยหลายองค์กร ว่าว่าจะเป็นแชมป์ยุโรปหรือสหราชอาณาจักรพร้อมเจอมวยไทยเมื่อสี่ปีที่แล้วก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแต่ว่าแพ้คะแนนไป รถเหล็ก เป็นจังไดรถเหล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือเจ้าทะเลท่องเก่านั่นละเป็นชาวสุราษฎร์ธานีโอ้ถ้าพูดถึงสุราษฎร์ไม่พูดถึงคำขวัญนี่ไม่ได้เลยนะชอบมากเลยเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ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 พุนแล้ว <laughs> อายุกระทอกันอายุยี่สิบเก้าปีส่วนสูงก็ร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ไม่มาเลย ใส่หน้ากากมามาในชุดนักรบสปาร์ตันเห็นไหม อืมเป็นรัฐรัฐหนึ่งในยุคกรีกวัดซันทออืมเป็นยุคทองของกรีก คือว่าเกิดประชาธิปไตยขึ้นในยุคนั้นแล้วอืม ที่กรุงเอเธนว่าสมัยก่อนที่มีหนังเรื่องหนึ่งสปาร์ตาคัสนะคือการเลิกทาส พวกทาสต่อสู้กันเนี่ยนี่แหละหน้ากากประมาณนี้ละตอนนั้นสองพันสิบแปดผมได้ไปเบิ่งหนังอยู่ พระเอกจำได้ว่าเคิร์กดักลาสเห็นไหม อืมตอนนี้รู้สึกว่าเสียชีวิตไปแล้วมั้ง อืม ดีกรีบ่แม่นธรรมดารถ รถเหล็กเข้านี่ก็ได้ อืมระดับปริญญาโทพุ่นนี่ ว้ายอืม แล้วก็เมื่อสองปีที่สองปีก่อนนั่นประมาณเนาะเคย ดวลมัดดวลศอกดวลเข้ากันครับรถถังกิจเมืองนนท์มาแล้ว ที่ราชดำเนินก็แพ้คะแนนรถถังไปซึ่งรถถังนั่นก็ยอมรับนับถือ รถ รถเล็กเป็นไอดอลคือกันเด้ของรถถังในวัดซันทอ แต่ว่า เส้นทางอาชีพของนักมวยมันหนีกันว่าผลก็ต้องตีกันก็คือกันกับตะวันฉายที่นับถือเสมาเพชรเนาะเพิ่นก็ยังได้ต่อยกันอยู่จนได้ ธรรมดาเส้นทางนักมวย นั่นพ่นน่ะ บ่จับมือสิแค้นกันนี่ในยุคของโควิดวันทำไมเอาลูบหัวลูบหาง อืมลูบใส่แน่ ตรวจสัมภาระสิ่งของมีหยังมานำบ่นี่มี อืมหยังซ่อนเร้นบ่เท่านี้เอา วาสลีนทาไป เอายาหม่องทาคือดีเนาะ <laughs> คือดีแสบดีเอา ว่ากันไปให้หน้ามันมื่น ไปสันตัวนี่ละเขาเรียกว่ารถเหล็ก อืม อืมนะโมสังโฆพุทโธนะโมสังโฆคิดถึงพระคุณพระธรรมพระสงฆ์พูดเลยไหมครูบาอาจารย์จงมากุมมาเหลี่ยมขน้อยทอนปน บ่อยวัฒนธรรม พุทธศาสนาเนาะเป็นคนไทยเฮาก็ได้เอ้ามวยไทยสั่นตัว ขึ้นเพ้อเวอร์ปานนั้นไหม นั่นละเขาเทียบให้เบิ่งอายุก็ทอกันเด้เลยสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทที่เท่าต่างกันหลาย เท่าใดล่ะ มันสิบสองเส้นพู้นแล้วกรรมการเอ๊ะพิธีกรเหรอ
Holding a Muay Thai record of thirty-nine wins and eight losses. Training out of P O S Fight Team and BoxFit Glasgow, representing
นี่ยังว่าเห็นแบบแบบ
Scotland. The red corner, he is a Channel seven Muay Thai World Champion, standing at one hundred sixty-eight centimeters tall, holding a Muay Thai record of one hundred twenty-seven wins and forty losses.
ยัง ห่วยห่วยเนาะ
Training out of P K Saenchai Muay Thai Gym, representing Thailand. Give it up for Rodlek P K Saenchai Muay Thai Gym.
เอาละรถเหล็ก พีเคแสนไทย มดไทย
And when the action begins, your referee in charge, Mister Elias Dolapsi.
บ้ากรรมการเลย บ่มี บ่มีสีศพเนาะอืม อีเลียดโดรับซิสหัวเนียงๆกันครับคือโอลิเวอร์ครอส <laughs> ยกแรกแหกหมานสั้นตัวบัดนี้ไป ให้ระวังเอายุกันตีกันกรรมการพร้อมทุกไฟ ว่าจังใดหันหลัง เอา พูดอ่ะ มวยขวานำกันทั้งคู่โอ้ความสูงต่างกันตัว สิบสองเส้นพุ่นแหม อืมเคยได้เปรียบผู้ใดรถเหล็ก ต่อยกะจังหวะนะขนาดสูงร้อยหกสิบแปดนั่นนี่ นั่นน่ะ เหาะเหาะเข้าไปเหาะวัดระยะกระเตะขวาซ้ายเข้ามารถเหล็ก มวยซ้ายกับมวยขวาจุนี่ ตรงยาวๆปาดที่โท <laughs> อืมกะว่าสิเล่นหน้าเลยไหม
Both men trade leg kicks.
วันธรรมดาวันธรรมดา คริสซอ
Flicking kick there from Shaw.
สูงยาวเข้าดี สวัสสักไล่ที่บัดนี้สักงั้นแทททูทั้งแขนซ้ายแขนขวา นี่
Section there from Shaw.
ถอยหลังเป็นหกล้มสันตัวรถเหล็กเข้า
To the outside lead thigh.
ว่าจะได้แน่เตะพับนอกเบาๆแยบซ้ายเข้ามาแยบ
Switching to
สิมาแยบวัดระยะกันบ่ เข้าไปเตะบ่ถึงขาสั่นไปนิดนึง
Jab, nicely done.
เขาไปยังนี่ก็จะเป็นมาบังเนาะหัวเหลี่ยมแมบๆ
Steel locomotive.
เอา เจ้าทันตัว มวยไทยเด้มวยไทยเด้ มีมัดมัดเท่าเข้าศอก แต่ว่าเวลากอดเขากอดกันเขาสิบ่ให้แบบไล่แขนนะ ต้องแยกสิมา เอาเหลี่ยมเอานั่นบ่ได้ มวยกงเนี่ยนั่นละนั่นละบ่ให้ไล่แขนกันโอ้ย ย่างเขาอย่างเดียวเพราะว่าช่วงสั้นนะ ช่วงชกสั้นกว่าพุ่นละแม่ เอ้ยเอ้ยบ่แม่นธรรมดา เตะซ้ายเข้ามาวางไหนมวยซ้ายนั่นมัดทันตัวมัดแล้วก็เตะขวาตามเอากรรมการอยู่ตีกันอีกแล้ว อยู่ตีกันซุ่มนี่ก็จะเป็น มกย่องนี่สัว เขาบอกให้ตีก็ตี <laughs> เนาะเนาะเข้าไปบ่เป็นหยังกัดเอากามัด <laughs> เอามัดตายเลยนะเด้อ โอ้โยนเข้าเงา ว่าจังไหนนี่ไอ้หนุ่มสุราษฎร์ เมืองหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะจนตัว เมืองร้อยเกาะเงาะ <laughs> อร่อย หอยกันใหญ่เอา แหล่งธรรมะก็เอาพระพุทธทาสภิกขุล่ะครับเป็น ที่ตั้งเขาเรียกว่าแหล่งธรรมะ ถือว่าเป็นอรหันต์ในยุค ยุคมนุษย์โลกเขาเอ้ยเอ้ย แต่ท่านก็มรณภาพไปแล้วผมเคยไปกราบนมัสการท่านอยู่ เอาว่าจังใดว่าจังใด เงาะๆห่วยทั้งทีบเขาว่าติดมาสั่งเป็นแท้ เอาสิศอกงัดมาแตะใส่สกอตแลนด์มัน <laughs> เอาเอาเอา ว่ายน้ำเข้าไปหาเพราะสวงสันต้องเข้าไปชิดหน่อยนึงนั่นเห็นว่าเข้าถึงบ่ คือหนีเร็วเถอะล่ะโอ้ยเหลี่ยมตาเว้ย เบิ่งทางนี้เหลี่ยมตาปาโถ อืมพัดมาล่าเลยบ่ เงาเงาโอ้มัดยกสันตัว เข้ามุมไป อืมงัดแขวอยู่ของออกฟันยางรองฟันใส่ล่ะฮะ จมูกแดง ก็จะโดนสันตัวโดนคือกันโดนคือกัน เตะน้ำอีกว่าจะไหน <laughs> หนีตัว อืม เอาท่ากันไปประกบน้ำห้อนน้ำเย็นเอากินน้ำมนต์หลวงพ่อกัน หลวงพ่อใดบ่ฮู้เขาเห็นว่างอยู่หน้าศาลก็ถือมาล่ะว่าซั่น บุ้ยวัสลินแม่ของ อยู่ไสน่ะอยู่แขนตัวนั้นน่ะ เอ้า บัดนี้ฝ่ายหนึ่งนี่เป็นจังไดผู้ใดคือบ่มีพี่เลี้ยง <laughs> อ๋อมีอยู่ สอนมวยอยู่เนาะอืม สอนโดนเว้ยอืมน้ำก็บ่ให้กินว่าซั่นว่าเอาหมากฝรั่งไปเคี่ยว แทนกันอย่างเฮ้ย โอ้ยมาโอ้ยมาสั่งเด้บัดนี้แน่โอ้ อืมเป็นตาสั่งเนาะ <laughs> เอายกที่สองแหกหมานอ้าว ประชิดเข้าไป สามยกยกละสามนาทีพักหนึ่งหนึ่งแม่หนึ่งนาทีหนึ่งแม่เออเออจิ้มเข้าไป อืมธรรมดามวย entertain หนึ่งมันต้องย่างเขาอย่างเดียวเจ็บปวดบ่มีเข้ามาเจ็บบ่มีปวดบ่มีลุยอย่างเดียว ต่อยที่ไหนไม่แตกไม่ใช่รถรถเหล็กวันต่อไปต้องมีแตกหน้าบางแน่น้อยหนึ่งดอก อืม คือสมัยก่อนกับนำพลหนองกี่พายุทธเนาะอืม หน้าบางบาง แต่ว่าเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วล่ะวะเออเออเออเขาเรียกว่าไอ้หน้าเปื่อยนะสมัยนั้น อันนี้ก็บอกว่ากันละชกน้ำใดก็พอหน้าเขาแลกเด้ หน้าเขาแลกเด้ว่าจังไหนที่ถอยไปใส่ตัดสันตัวไปเนี่ยสูงสิบสองเส้นดิตัดให้ สูงทอกันมันก็น่าว่าจังไหนเสียบเข้าหน้าขา เสียบเข้ามาหน้าท้องหน่อยเสียบบักแอวโอ้ มีเหลี่ยมมีเริ่มเหมือนกันโอ้ฝรั่งกับบอลธรรมดาบอกแล้ว บอลธรรมดา บ่สนปริญญาโทดี ปริญญาโทดี มันสมองอัจฉริยะเด้บอลธรรมดา ตีมวยก็มีความรู้ได้ดิเฮ้อเฮ้อสิหักเหลี่ยมบ่สิหักเหลี่ยมโอ้ยหน้าตาเบิ่งจังเนื้อคือจังแม่นนี่ปลาเกียวแหมเออเออเอาว่าจังใด อืม โอ้ยเอาท้องสั่นตัว อืม อืม เสียบเข้าไป เสียบเข้ามาแลกขึ้นตบบังหูทีหนึ่งขี่หูเต้นระบำระบ้าอ๋ออัดเข้าไป ไม้ศอกศอกได้ ได้มาจังไดก็ขึ้นจังสั้นสันบ่เสียบว่าเขาอ่ะ เสียบอยู่คือกันเบาๆว่าจังไหนสิถอยไปใส่ <laughs> หนีบ่ออก ตายโอ้ประคัดปลายข้างไหม โอ้ยเหลี่ยมดีฝรั่งคนนี้เหลี่ยมดี เอ้ย คริสซอ เอาว่าจังไดพูดอ่ะ พูดน่ะผู้หนึ่งศอกผู้หนึ่งหมัดเงาทอกันยังวะช่วงแม่ <laughs> งัดศอกขึ้น อืมสิทัดมาล่าบ่เออ วิ่งเข้าไปซ้ายขวา เสียบเข้าเจาะๆเข้าไปวางใดกดทันตัวเอา ไว้ไล่แสนห่วยศอกศอกเลยงอน โอ้การคอฮะว่าจังได โอ้บ่แม่นธรรมดายกเอ้ยผู้ใดโยงเข้ามาจากสกอตแลนด์พุ่นตัว สกอตบ่สกอตบ่อืมอืม ว่าจังไหนว่าจังไหน เยาะๆเข้าไปก็เตะนำหมัดนำ เอา โอ้มีคำยันนำ คำยันห้วยเข้านั่นจมูกจมูก <laughs> จมูกแตก เอา เห็นเลือดเห็นเลือดฉลามเห็นเลือดแล้วบัดนี้ ฉลามเห็นเลือดหืม มันเจ้าของก็แตกน้ำละว่าเนี่ยเอ้ยเสียบเด้งเด้ง เหมือดโยกสั่นตัว โอ้ย ว่า slow motion slow motion เอาเอา เตะพับในพับนอกเตะลูกสวงไว้ไงตุ้ยเตะซ้ายขวาเข้าไปเอา ปั้ม อื้ออื้อ อื้อโอ้ยหนึ่งสองก็เตะตัดพับนอก ตัดท่อนนะโอ้หน้าก็บวมแล้วเนาะ น้ำมนต์เอาไว้อยู่แล้วพุ่นนะ <laughs> เฮ็ดจังไดอืม อืม เอาหน้าเอาเอาหนวดไว้เข้าคู่ไว้ก่อน ดูแลโหดดีนะ เวลากอดรัดฟัดเหวี่ยงนี่เอาหนวดถูนี่เว้ย ออกฮ้อนแวบๆพุ่นล่ะครับพี่น้อง สติเนี่ย ขวามือมาไหมบ่นี่ คนขวาแหมโอ้ยสั่งได้ผู้สาวนี่ อ้อยเจ้าผู้บ่าวเว้ย อืมรอดผู้เฒ่าน้ำลายเหี่ยจังได๋ <laughs> เอายกที่สามยกสุดท้ายสันตัวเอ้ย นั่นเห็นบ่เตะปิวสิไปใส่ไปใส่ ต้องเข้าแล้วบัดนี้เข้าแล้วเข้าแล้วอืม อันนี้ก็บ่ยอมบ่ยอมก็เข้าคือเก่า เบิ่งจังหนึ่งก็คือที่สูงทอกันน่ะจะบังไม่ค่อยนี่ไหม เอา สิไปใส่ สิไปใส่สิไปใส่พะนะก็เสียบเข้าสันตัวสิมาจังได๋ศอกความพุ่นเลยว่าสั่นคริสซ้อเพิ่น เอาไว้ในพี่รถเหล็กไล่แขนบ่ได้เด้ ไล่แขนบ่ได้เอาไว้แค่นั้นน่ะเสียบเข้าไปก่อนเข้าสั่นๆก็เสียบได้คือกันเอา หู บาดซะละเนี่ย แตกคักก็เก่าโอ้ยเลือดอีกคนหนึ่งก็คือสิแม่น เลือดรถเหล็กนั่นแหละ อยู่คริสซ้อแหมพุ่นแหมเต็มเลยพุ่นน่ะเอาหัวไถไถถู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 ไถไถอืม เอาถูไป เสร็จเลือดเจ้าของน้ำแล้ว ขาอ่อนแล้วก็เตะตัด <laughs> เอา บ้าเลือดแล้วบ้าเลือดแล้ว โอ้โอ้ โอ้ตาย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 เนี่ยผมเขียนไว้เหงื่อสีแดงเหงื่อสีแดงเป็นยังไงให้ดูเอา โอ้ ตัวขาหล่มลงปางงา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 งโอ้ย ไอ้ต้นแดงป้ายกายวาย ก็กระโดดเตะสองชั้นบ่ ว่าจังไงโยกเข้ามาเสียงเสียบนั่น เสียบขึ้นศอกสั่นตัว มองใดน้อ ตีนผมพอดีแล้วนี่หัวแตกแบบนี้
Locomotive and
ไปเข้ามุม เข้ามุมก่อน มุมทางนี้ไป ไปใส่ระดับแพทย์ประจำสนามมาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่พี่น้อง อืม สิต่อยได้ตีได้บ่นะปวด เข้ามุมไว้บ่อยู่นี่ไปมุมทางพ้นอืม อืม เข้ามุมที่มีพี่เลี้ยงเลี้ยงบ่ได้เขาย้านสอนมวยย้านเสียเปรียบกันนะ ต้องอยู่คนละมุมไปวันต่อไป ว่าจังได ฮะ
Indonesia, another stacked card.
ไปไสล่ะ
Make sure you join us in a week's time.
แพทย์ประจำสนามอยู่ไสเบิ่งกันและบ่ เอ้า ตีกันโลดสูบนหัวกูดอกพะนะ <laughs> แพทย์ประจำสนาม โอ้ยไสอ่ะ คือบ่เห็นเอาพร้อมเนาะพร้อมก็ฆ่ากันโลดสู เยาะๆไปซั่นตัวบาดนี่เห็นบ่บาดนี่เลือดเด้เลือดบ้าเลือดแล้วบ้าซั่นตัวหนีไปไส เอ้านั่นน่ะเห็นบ่ ล่างสลับบนบนสลับล่าง ศอกไปนำเอ้าคริสซ้อว่าจังไดคริสซ้อโดนศอกซั่นตัว พูดน่ะโอ้ยยกมือให้กำลังใจแฟนคลับ <laughs> เวลาแวยิ้มได้ไว้ได้ งานเขาใส่อีกรถเหล็ก โซ่ประจันขาดบ่ต้องถอยสันนี่ ตัดไป ว่าจะได้เออยาเหมือนแห้งยาเหมือนแห้งตัดท่อนกำลังให้ขาทอกันสูงร้อย แปดสิบกับร้อยหกสิบแปดไหมให้สูงทอกัน <laughs> อัพอัพอัพตับคราวนี้ไปใส่มานี่ อืม เอาเอาถอยถอยไปก็ตามนั่นแหละเว้ยทีนี้ไปใส่แต่มันกงไงเนาะเฮ็ด จอมหน่อยๆคือยัง ซุ่มงุ่มไก่มันก็สิม่วนดี <laughs> เอาโอ้โอ้ คัดบอกว่าโดนไส้ฉันแล้วว่าหันน่ะ ลูกก้นขี้ตัง <laughs> นับกรรมการนับว่าจะได้พร้อมบ่ โอ้ยจะว่าพร้อมบ่พร้อมแล้ว ย่างเอาไปใส่ก่อนอืมอืม ลุย กลับว่าสินอกจะบ่ล่ะฮึเตะ หมดยกพอดี ขอโทษขออภัยเพื่อนๆกันคือเก่าอายุก็เท่ากันยี่สิบเก้าปีสันตัวตอนนั้นสิกราบผู้ใด <laughs> เขาไปแล้ว <laughs> เอา slow motion มั่งดู เป็นจังไดสิหนีไปใส่นั่นน่ะเห็นบ่โอ้ยสายไป ตีเล่นๆนี่นั่นป๊อกป๊อกป๊อก <laughs> หงายท้อง <laughs> โอ้ยก็เมื่อยเนาะเออปักปักโอ้เดี๋ยวเบิ่งหลายมุมไป มันคือหายแต่กรรมการ <laughs> ไล่เขามุม อืม เอาประกาศสันตัวบัดนี้ ฟังเขาประกาศเนาะบ่ต้องมาพากดอกคุณคำป้อย ฟังเอาเด้อบัดนี้เด้อ
Is filling quickly.
โอ้ย
Who takes home the winner's medal?
เป็นหยังน้องบัด เนี่ย
Does it go to Thailand around the neck of the Steel Locomotive?
พุ่นน่ะ เป็นสาวเป็นแสไม่ยกมือ
Does it go around the neck of the Scotsman, Chris Shaw?
ยกไม้ให้ผู้บ่าว ผู้ ผู้เบลอืม
Shaw getting dropped in the final fifteen seconds.
ก็งามดีแหละเนาะ ขาวจนพรอยู่พ่อแม่พี่น้อง
Let's go to Dom Lau for our result here.
Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three judges have called this contest in favor of your winner
โอ้ข้างหลังแหม ผู้สาวไหม
by unanimous decision from the red corner,
เว คนเน
Rodlek P K Saenchai Muay Thai Gym.
ว้า
It's another win in one Super Series for Rodlek P K Saenchai Muay Thai Gym.
ยบาดเนี่ย เอาเอาคล้อง คอ ผู้สาวประกบสองข้างเอา มือมือ
He is now three and oh, undefeated in one Super Series, the Steel Locomotive,
โอ้ย มือบ่ใส่เป็นประโยชน์หมอนี่ <laughs> บ่รู้เรื่อง เว้ย อื ม
and that career win number one hundred
มันต้อง ถือโอกาส ท่องจังซี่นี่แหม
twenty-eight.
ว่าจังไดให้ slow motion อีกอยู่บ่ ขอขอบคุณสำหรับคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย